ปลาอยู่ เทคซัสตัวแรกเปิดประเดิมแล้วเย้มาแล้วเฮ้ยจันต้นได้พอดีเลย อ้าวเหยื่อกูไปไหนเลย เฮ้ย ธรรมชาติยามเช้า สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไปล่าปลาช่อนกันอีกแล้วแต่เช้านี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย มาถึงแล้วนี่มากับนี่จันต้นสองคน เดี๋ยวเราจะมาลองเทคซัสกันนะ เมื่อวานอ่ะตีไม้แรกตะกั่วเอ้ยมันไปติดตรงนู้นเนี่ยตะกั่วเลยหาย ไอ้ที่กัดที่เหลือไม่ได้ใส่ตะกั่วเลย เมื่อวานตรงนั้นแหละ ลงมาปุ๊บกัดเลย ปลาดุกก็เยอะ แล้วก็ต้องประตูน้ำตรงนู้นนะพี่ต้น วันนั้นเจอตั้งหลายคอก เมื่อสองเดือนที่แล้ว มันอยู่ตรงนั้นเยอะ น่าจะช่อนเลยพี่ ระหว่างตกปลา เหลือบไปเห็น ขนมตาล กับใส่ไส้
ว่าไงพี่จ๋า ว่าไงครับตาลพี่กล่องละยี่สิบ
เอากล่องหนึ่ง
ครับพี่
อันนี้ใส่ไส้ป่ะครับ
แต่ไส้อันละห้าบาทจ้ะ
ใส่ไส้เอายี่สิบเหมือนกัน
ครับผมพี่ จ้าป้า
ของโปรดได้แล้ว แล้วหนูก็ลงไปตรงนู้นเลยแล้วก็ตีไปนู่น ตรงไอ้กอหญ้าๆที่นั่น
สายวิ่งสายวิ่ง แล้ววิ่งออกกลางคลองแล้ว นี่นี่ถ่ายที่นี่
อุ้ยของจริง
หยุดละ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 
เสร็จแล้วต้องทำไงพี่
เนี่ยก็หาหาตัวอือหือ
อืม
อือ
นี่ดูดิอะ
ดอกแรกก็ว่าวซะแล้ว
เนี่ยมันเป็น production ในการถ่าย YouTube มันจะยากไงแหละจริงๆถ้าเราไม่ต้องรอจังหวะมาถ่ายอะแต่เราอยากให้ทุกคนเห็น
ให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่ง่ายนะ
ใช่แต่จริงๆดันต้นเขาตกแหละแต่ผมกินขนมตาล <laughs> รู้สึกอร่อยด้วย เนี่ยตกแท็กซัสใหม่ๆอะไรสะดุดใต้น้ำมันหลอนหมดแต่ตอนเนี้ย
ไม่ง่ายถ้ามันสะดุดแรงๆปุ้งแล้ว มองที่น้ำอย่างเดียวเลยถ้ามีฟองขึ้นอ่ะ
พี่ต้น มันมันไม่วิ่งอ่ะ ฟองขึ้นเลย ปลาอยู่
โอ้โหขึ้นมาใช้ดีด้วยกู
ตัวแรก
อุ้ยเจ็ดแค่ โอ้ยเทคซัสตัวแรก
เทคซัสตัวแรกเปิดประเดิมแล้วขึ้นบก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  เย้ ถ่ายหน่อย
เท็กซัสตัวแรก
เย้มาแล้ว โอ้ย
โอ้ยแจ่ม
โอ้ดีใจเลยเหมือนตอน
อุ้ยไซส์สวยด้วยครึ่งโลกว่า
เหมือนตอนได้ ตีกบตัวแรกเลย
เหมือนตอนเหมือนตอนที่ได้กบยางตัวแรกใช่ไหม
ใช่ แล้วไม่รู้ว่าปลากัดไม่กัดแต่เห็นฟองพี่ต้นบอกว่าถ้าฟองขึ้นจะใช่เลย
อ่า
มันกินแต่กินเบานะ
อ่า
เลยเปิดหน้าลอกนิดนึง
เราสายวิ่งใช่ไหม
ใช่ไอ้มีถุง
พอดีพอดีเลย
<laughs> พอดีเลยมาเลยคนดีใจอ่ะ
<laughs> บอกแล้ววันนี้ถ้ามีถังอะไม่ค่อยได้หรอก
ต้องใช้ถุง มาแล้วครับทุกคน ช่อนตัวแรกของปี ไปบ่อไม่ได้มาได้ที่คลอง เรียบร้อย เฮ้ยจันต้นได้พอดีเลย มาพอดีเลย
เกือบโล
ขึ้นได้ไหมเนี่ยคันพี่
ได้
โอ้
เกือบโล
เนี่ยนี่ปลาคลอง
เกือบโล
แรงโคตรดีอ่ะ
มีมีตัวเนี้ย ไม่วิ่งไปตัวประมาณนี้เลยวิ่งออก
เป็นไงนะ เฮ้ยไม่เกือบอ่ะ ผมว่ามีโลเลยตัวเนี้ย
โลได้
นี่ตัวแต้มที่สองมาแล้วจากตาต้น
ที่สองมาแล้ว
ชั้นของก็สนุกนี่หว่าอ๋อปล่อยคืนเลยนะ
เขาเรียกว่า miss call
ส่ง กัดแล้วทุกคน อุ้ยไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่กัดกัดเห็นตัวเลยเวน
บุกมาอย่างนี้เลย
อืม
ซ้ายซ้ายซ้าย โดนสวยงาม เล็กใหญ่ก็ถือเป็นแต้มครับ
อ้าวเหยื่อกูไปไหนเลย มาอีกหนึ่งครับผม ปล่อยไหมครับเรามีแต้มใหญ่แล้ว ตัวอย่างเงี้ยแหละตะเกียสองทีแล้วเดี๋ยวไปเอาเหยื่อกันเทคซัสคลองก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
บอกแล้วว่ามัน
อุ้ย เท่ากับวันนี้กัดสี่ห้าทีแล้วได้มาสองแต้ม
ใช่ ได้สองแต้ม
กับ เริ่มต้นปลาช่อนตัวแรกได้เทคซัสด้วย
เท็กซัสแบบ
ยอด
เท็กซัสแบบจ๋าๆเต็มสูตรครั้งแรก
ใช่รู้แล้วว่าปลาจังหวะกัดเป็นไง
อ่า
แล้วแต่ตอนเนี้ยเสียอย่างเดียวยังส่งไม่ค่อยทัน
อ่า เดี๋ยวแค่จับจังหวะส่งแล้วก็กอตาม
ใช่ งั้นเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปเอาเหยื่อตัวใหม่กันครับดงปลาเอเลี่ยน
ยังไม่ตายนะ
ใช่ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวได้มั้ง
ในในผักนี้
เนี่ยมันคือ alien species
จริงๆเราควรต้องกำจัด
ใช่
ได้ขึ้นมาต้องกำจัดให้หมดอย่าเป็นโรคสวย
และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เขาบอกแม่น้ำเจ้าพระยา
มหาศาล
ปลาดุกนี่คือแหล่งทำลายปลาน้ำจืดไทยเลยนะตอนนี้
อ่าเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปหา
ปลาดุก
ทำคลิปผัดดุกผัดเผ็ดกัน
<laughs> มาอีกหนึ่งแต้ม แต้มที่สาม แต่ไซส์นี้ปล่อยนะ เฮ้ย เจออะไรอะตะกี้พี่เห็นอะไรอะลูกคอกเหรอ
ลูกคอก
เฮ้ยตีใส่กัดเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ไอโดเปล่า
ช่อนช่อน
ตีผ่านนี่เลยเหรอ
ที่ผาคอก
ผมกำลังเดินมาอยู่พี่ทำอะไรวะ ไม่ได้ใส่โพลาไรท์โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหนี่เบรกหนักนะเนี่ยนี่ตั้งเบรกไว้หนักนะเนี่ย
เฮ้ยวันนี้คัดไซส์แล้วเราอะ
ใช่วันนี้เราคัดไซส์
เฮ้ย วนตับทุกตัวเฮ้ยนี่มาไม้แรกเลยนะ
หมายแรก โอ้วันนี้เราคัดไซส์นะครับ
เฮ้ โอ้ช่อนคลองครับ
ช่อนคลอง
ตะกี้คลองห้าแล้วนี่เราไล่กลับมาคลองสี่
ใช่
เฮ้ย
ช่อนคลองช่อนคลอง
อยู่ไหม โอ้โหมันมุดเข้า น่าจะกินลึกอยู่นะ
ใหญ่
เฮ้ยครบคลองแล้วเนี่ยเราอะ
ครบคลองเลย
ของหนึ่งไอ้ของของห้าของสี่ของสามเอาครบคลองเลยเหรออุ้ย
เจ็บมาก
อุ้ย บอกแล้ววันนี้เราคัดไซส์ ขอบปากว่ะพี่ต้น ไม่กลืนขอบปากอะ หนีเดินมาคนเดียวไม้เดียวเรียบร้อยเลยนะ
มีหลายตัวเนี่ยที่แบบ แม่
หายช่อนคลองสาม
แล้วใหญ่สุดในทริปด้วยวันตัวเนี้ย
โอ้ยสูสีตัวแรกเลยนะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านะ
แต่ว่ามันหัวใหญ่กว่าแต่ตัวมันผอมกว่า
เออ ครบคลองครับ
อืม ครบคลอง
ทะลุทะลุตาเลย
วันนี้เขาเรียกว่าปลาสามคลอง
ตอนนี้ สามกอง
อืม
ไหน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 พี่ต้นถือกล้องหน่อยผมวันนี้ผมยังไม่ได้ปลาขาวลอเท่เลย ไฟเท่าแขนอีกแล้วนี่ครับ
อืม
ปลาเขาเราเท่แต่วันนี้ผมก็ได้
ใช้ดีด้วยวันนี้ได้ที่กูได้อะ
ใช่ ส่งนี่ส่งแบบส่งแบบกะลงพุงเลยแต่ไม่
กะออกตูดเลย
กลางสะพานเลยอะพี่
<laughs> ตีเข้าไปตรงไอ้ไม้นู่นเลยหน้าท่อตรง
อ๋อ โอ้โหไม่เล็กสักตัวเลยนะวันนี้ มาอีกหนึ่งครับช่อนคลองสาม มอไซค์นี้ยกได้ อ๋อ เนี่ยตอนตะเกียบแหละที่โดดอย่างเงี้ย
ใส่นี้เลยฮะ
ใช่ ช่อนคลองมาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่งครับ
เก็บตกนี่มันจริงๆในที่สุดเราก็มาเจอหมายลับ แต่มาเย็นแล้วแล้วก็สรุปวันนี้ประสบความสำเร็จครับกับ เทคซัส ได้ช่อนตัวแรกแล้วไซส์สวยด้วย วันนี้น่าจะ ทั้งวันน่าจะกัดเป็นสิบอยู่แต่มันมากเทคซัสเริ่มติดใจแล้ว แล้วพอบ่อนี้ก็เลยมาลองกระดีอีกหน่อยนึงก่อนกลับบ้านเทคซัสตัวแรกได้มาแล้วครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู channel ด้วยนะครับเที่ยวตกปลาทำอาหารมัววันเพื่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย บึง